สวัสดีค่ะ เหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ เกี่ยวกับเรื่องกรดเบสนะคะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายมา2คลิปแล้วนะคะ พบกับครูทรายกับกรดเบสเนื้อหา part สุดท้าย ก่อนไปเป็น ท้ายบทนะคะ การประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับกรดเบสนะคะ ก็จะมีหลายอย่างทั้งเรื่องปฏิกิริยาของกรดเบส ไตเตรต บัฟเฟอร์ แล้วก็การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว ดินเปรี้ยวเนี่ยคือดินที่เป็นกรด คือค่า pH ต่ำ ถ้าสมมติว่าค่าต่ำกว่า 4 เนี่ยเราจะเรียกว่าดินเปรี้ยวจัดหรือดินกรดจัด ซึ่งไม่เหมาะกับการปลูกพืชเลย นะคะ การที่มันเป็นกรดแบบนี้เพราะว่ามันมีกรดซัลฟูริกผสมอยู่ บางครั้งชาวบ้านก็อาจจะเรียกว่าดินกรดกำมะถัน โดยปกติแล้วนะคะ ในการแก้ปัญหาเนี่ยเขามักทำโดยการโรยแคลเซียมคาร์บอเนตหรือหินปูนหรือว่าเราเรียกว่าปูนมาร์ลเนี่ยลงไป เพื่อให้มันทำปฏิกิริยากับกรดและให้ความเป็นกรดมันลดลง ก็คือตามปฏิกิริยาอะไรก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นเบสเนาะทำปฏิกิริยากับกรดก็จะได้สารที่มันเป็นกลางมากขึ้นนะคะ ทีนี้ พวกเราอาจจะเคยได้ยินโครงการชื่อโครงการแกล้งดิน โครงการแกล้งดินเนี่ยเป็นโครงการของล9นะคะ ที่เป็นการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวในพื้นที่ดินในพื้นที่ป่าพรุนะคะ ที่มันเป็นกรดเนี่ยทำให้สามารถ ปลูกพืชได้โดยใช้ความรู้เรื่องกรดเบสนี่แหละ นะคะ นอกจากนี้นะคะ เกี่ยวกับการเกษตรก็จะเป็นการวิเคราะห์ปริมาณกรดในอาหาร เช่นในอุตสาหกรรมก็จะมีการวิเคราะห์ปริมาณกรด เช่นกรดแลคติกในนม กรดซิตริกในผักผลไม้ กรดมาลิกในแอปเปิล กรดแอซิติกในน้ำส้มสายชู ซึ่งวิธีที่เขานิยมนำมาใช้ก็คือเป็นการไตเตรต การไตเตรตจะเป็นการวิเคราะห์ปริมาณกรดได้อย่างแม่นยำนะคะ โดยใช้สารละลายมาตรฐาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็จะเช่นนี้ โซเดียมไฮดรอกไซด์ทำยาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วเขาก็จะคำนวณ พอถ้าเขาทราบปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในการไตเตรตก็สามารถ คำนวณปริมาณกรดในสารตัวอย่างได้ นะคะ ต่อไปการควบคุม pH ของสารละลายในร่างกายและในธรรมชาติ ปกติแล้วอะค่ะ ความเป็นกรดเป็นเบสเนี่ยมีผลต่อการทำงานของร่างกายอยู่แล้ว ของเหลวในร่างกายก็เลยมีการควบคุม pH โดยเป็นบัฟเฟอร์ในธรรมชาตินะคะ เช่นไบคาร์บอเนตบัฟเฟอร์ก็จะเป็นการควบคุม pH เลือดให้อยู่ที่ประมาณเนี้ย 7.3 7.4 ถ้าร่างกายมีกรดเพิ่มขึ้น ที่อาจจะเกิดจากการออกกำลังกายหรือการกินอาหารที่เป็นกรดสูงนะคะ มันก็จะมีตัวนี้ที่เป็นเบสนะคะ เข้าไปจับ เพื่อทำให้ไอ้กรดตัวนั้นหายไปจากร่างกายนะคะ ทำให้ ความเป็นกรดเบสในร่างกายเนี่ยค่อนข้างคงที่ นะคะ แก๊สที่เกิดขึ้นก็จะถูกขับออกโดยการหายใจออก แล้วก็ pH ก็จะถูกควบคุมด้วยเนี่ยนะ สมมติเติมกรดลงไป มีกรดในร่างกายเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากการออกกำลังกายก็ได้ ตัวนี้ก็เข้าไปจับ ได้มาเป็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันก็จะสลายเนาะ กรดคาร์บอนิกมันก็จะสลายตัวให้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ก็หายใจออกมาก็ เอาออกมาจากร่างกายได้ นะคะ สำหรับเลือดก็จะเป็นบัฟเฟอร์ที่เป็นฟอสเฟตบัฟเฟอร์นะคะถ้าเลือดที่มีความเป็นกรดสูงไหลเข้ามาในไตกรดบางส่วนก็จะเข้าไปทำกับคู่เบสนะคะก็จะไปสะเทือนกันทำให้มันกลายเป็นคู่กรด pH ของเลือดก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากตัวที่เกิดขึ้นก็จะถูกขับออกมาทางปัสสาวะแล้วก็ การที่มีบัฟเฟอร์นี้ในเลือดทำให้ pH ของร่างกายของเลือดในร่างกายเนี่ยค่อนข้างคงที่ นะคะนอกจากนี้อาจจะมีบัฟเฟอร์ในน้ำทะเลที่ทำให้ควบคุม pH ของน้ำทะเลให้มีค่าคงที่อยู่ประมาณ 8.2 ถึง 8.4 นะคะโดยตัวที่เป็นบัฟเฟอร์ในการควบคุม pH ในน้ำทะเลก็จะเป็น2ตัวนี้ นะคะต่อไปเป็นกระบวนการกำจัดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ในกระบวนการเผาไหม้เช่นถ่านหินโรงไฟฟ้าก็จะมีแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์เกิดขึ้นซึ่งมันก็จะเป็นแก๊สพิษเนาะแล้วมันก็ทำให้เกิดฝนกรดโรงไฟฟ้าก็ต้องมีการกำจัดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ออก นะคะถ้าสมมติว่าตั้งอยู่ใกล้ทะเลก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยสารที่อยู่ในน้ำทะเลเนี่ยในกระบวนการทำให้สุดท้ายแล้วมันได้ เป็นกระบวนมันได้สารที่เป็นกลางนะคะกระบวนการกำจัดแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์อาจจะเรียกว่า fuel gas desulfurization นะคะหรือว่า FGD นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นกระบวนการคร่าวๆนะ โอเคเขาถามตรวจสอบความเข้าใจค่ะเขาถามว่าถ้าสมมติว่าเอาน้ำทะเลมาหยดกรดแก่หรือเบสแก่ลงไปเล็กน้อยปรากฏว่า pH ค่อนข้างคงที่เลยเพราะอะไร ให้ลองเขียนสมการประกอบการอธิบาย นะคะถ้าสมมติว่าเติมกรดลงไปเนาะเติมกรดลงไปเล็กน้อยตัวที่จะมาจับจะมี2ตัวตัวแรกก็จะเป็นตัวคาร์บอเนต จับปุ๊บก็จะกลายเป็นตัวนี้ แล้วก็น้ำ อันนี้กรณีหยดกรดหรืออาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งมาจับ หยดกรดไฮโดรเนียมไอออนตัวอีกตัวที่มาจับก็จะเป็นตัวนี้ CO3 ลบ นะคะก็จะได้เป็นกรดคาร์บอนิก ได้เป็นกรดคาร์บอนิกกับน้ำ แต่ถ้ากรณีที่ หยดเบสลงไปในน้ำทะเล เบสตัวที่เป็นเบสก็จะเป็นตัวนี้ เบสก็จะมีตัวกรดมาจับก็จะได้เป็นตัวนี้ บวก น้ำ นะคะประมาณนี้ ถ้าแม่นคู่กรดคู่เบสก็คือไม่มีอะไรแหละง่ายมาก นะคะ ก็อาจจะให้นักเรียนไปสืบค้นถ้าคุณครูคนไหนสั่งงานก็ตามนั้นนะคะต่อไป สรุปเนื้อหาจบแล้วค่ะ สรุปเราต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราต้องรู้ว่าสารในชีวิตประจำวันมีกรดมีเบสเยอะมากเราพิจารณาความเป็นกรดเป็นเบสจากการใช้ทฤษฎีกรดเบสอาเรเนียสบอนสเตดลาวรีลิวอิสพิจารณาคู่กรดคู่เบสโดยใช้ทฤษฎีบอนสเตดลาวรี กรดแก่เบสแก่เมื่อละลายน้ำถือว่าแตกตัวได้ 100% กรดอ่อนเบสอ่อนแตกตัวได้บางส่วนซึ่งความสามารถในการแตกตัวพิจารณาจากค่า K นะคะ เกลือบางชนิดแตกตัวได้แล้วไปไฮโดรไลซิสได้ทำให้เกลือนั้นนะมีความเป็นกรดหรือเป็นเบส นะคะแตกต่างกัน โดยพิจารณาจากความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหรือไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วเอาไปหาค่า pH ปฏิกิริยาที่กรดกับเบสทำพอดีกัน เราเรียกว่าปฏิกิริยาสะเทิน นะคะ ซึ่งเกลือตรงนี้อาจจะเป็นกรดเป็นเบสเป็นกลาง ขึ้นอยู่กับว่ากรดกับเบสที่เอามาทำปฏิกิริยากันเป็นประเภทไหน สารจุดที่สารทำปฏิกิริยาพอดีกันในการไตเตรตเรียกว่าจุดสมมูล นะคะ ซึ่งดูได้จากการเปลี่ยนสีของ indicator การเปลี่ยนสีของ indicator เรียกว่าจุดยุติ ซึ่งจะใกล้เคียงกับจุดสมมูลนะคะ ในการไตเตรตเอามาคำนวณหาความเข้มข้นหรือปริมาณสารที่เกี่ยวข้องได้ ส่วนบัฟเฟอร์มีสมบัติในการควบคุม pH ไม่ให้เปลี่ยนแปลงมากนัก นะคะ เติมกรดเติมเบสลงไปเล็กน้อย ก็จะทำให้ สารละลายเนี่ยมีค่า pH ค่อนข้างคงที่ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียว นะคะ จบแล้วต่อไปแบบฝึกหัดท้ายบท อันนี้อยากจะบอกนักเรียนอย่างจริงจังและจริงใจว่า ขอให้นักเรียนทำทุกคนก่อนจะดูคลิปต่อไป ก่อนจะดูคลิปเฉลยต่อไป เพราะว่าแนวข้อสอบ A level หรือข้อสอบใดๆก็ตามหรือแม้แต่อาจารย์ที่โรงเรียนก็ตาม อาจจะเอาข้อสอบท้ายบทมาเป็นข้อสอบในข้อสอบจริงได้ เพราะว่าข้อสอบท้ายบทสสวทเนี่ยเป็นข้อสอบที่ ดีอะสำหรับครูครูรู้สึกว่าดีก็คือมีความยากมีความประยุกต์มีความซับซ้อนในระดับที่เหมาะสม แล้วก็อยากให้พวกเราอะ รวบรวมเรียบเรียงไอเดียแล้วก็ความรู้ทั้งหมดอะมาทำ คือเรียนมาถึงท้ายแล้วเนี่ย เรื่องแรกอาจจะงงหรือถ้าใครยังไม่อยากทำนะลองเรียบเรียงลองสรุปหรือลองจดอะไรของตัวเองมาก่อน ก่อนจะมาทำสรุปสูตรหรือว่าสรุปวิธีแนวคิดอะไรหรืออ่านรีวิวอีกรอบแล้วก็มาทำนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการจัดระเบียบความรู้เข้าลิ้นชักสมองเราอย่างดีนักเรียนอันนี้นะแค่รวมทั้งบทนะแต่ข้อสอบจริงมันไม่แยกบทมาให้เด้อ ข้อสอบจริงมันแยกมันรวมกันมันเอาอันนั้นอันนี้อันนี้มารวมกันแล้วถ้าเราไม่ได้ฝึกทำเลยอ่ะ มันทำข้อสอบไม่ได้ไง นะคะโอเคถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะเจอกันเฉลย แบบฝึกหัดท้ายบทคลิปนะคะ